สกรระดับอำเภอพุทธมณฑล ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงาน ผลการจัดการเรียนรู้ โดยการนำผลการประกันคุณภาพการศึกษาไปพัฒนา หลังจากที่ได้ทำการสรุปผลการสังเคราะห์ และโครงการกิจกรรมตามข้อเสนอแนะจากการประเมิน สกรระดับอำเภอพุทธมณฑล ก็ได้ดำเนินโครงการแล้วทั้งสิ้น สอง โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการเสริมสร้างทักษะดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ และดำเนินชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง โครงการห้องเรียน Active Learning มีผลการดำเนินงานดังนี้ โครงการเสริมสร้างทักษะดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ และดำเนินชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจในการใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย สื่อนวัตกรรม จากแหล่งเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต นำไปใช้ในการเรียนของตนเองได้ และนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในโครงการนี้ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมทั้งหมด ห้า กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมการทำสื่อเสริม Bite Size Learning วิชาเลือกสำหรับครู เพื่อให้ครูได้พัฒนาตนเองในด้านการจัดทำสื่อและนวัตกรรม กิจกรรมส่งเสริมการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ครูได้นำสื่อและนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ต่อมาเป็นกิจกรรมการทำคลิปสั้นเพื่อการเรียนรู้ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักศึกษาใช้เทคโนโลยี การแสดงความสามารถ และการทำงานร่วมกันเป็นทีม ต่อมาเป็นกิจกรรมพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะด้านการเข้าใช้เทคโนโลยี ระบบต่างๆที่ครูผู้สอนได้เตรียมไว้ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเรียน และกิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ด้านการใช้ ไลน์ Official และสื่อต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมให้นักศึกษาเข้าใช้ระบบช่วยเหลือผู้เรียน เป็นประจำและต่อเนื่อง โครงการที่สอง โครงการห้องเรียน Active Learning มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ Active Learning อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ ทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การทำงานร่วมกัน และการสื่อสาร โดยมีการจัดกิจกรรมภายใต้โครงการนี้ทั้งหมด ห้า กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันกีฬา อีสปอร์ต เป็นการนำความชอบของนักศึกษามาจัดกิจกรรม Active Learning เพื่อให้นักศึกษาได้เห็นโทษและประโยชน์ของการเล่นเกม นอกจากนี้ยังเห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ เช่น การเป็นนักแคสเกม การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านเกม กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมตลาดนัดสู่อาชีพ เป็นการจำลองสถานการณ์ตลาดนัด เพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกตัวเองเป็นแม่ค้า ได้รู้วิธีการคำนวณต้นทุน กำไร และการจัดร้าน ต่อมากิจกรรมที่ สาม บัญชีสร้างสุขสนุกกับเงินออม เป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาได้รู้จักการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ผ่านกิจกรรมบอร์ดเกม กิจกรรมที่ สี่ ทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา เป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อให้นักศึกษาแต่ละกลุ่มได้รู้จักการแก้ปัญหาร่วมกัน และกิจกรรมที่ ห้า กิจกรรมตื่นรู้เท่าทันเทคโนโลยี นักศึกษาจะได้เรียนรู้ทักษะการเข้าใช้เทคโนโลยีที่หลากหลาย รู้ประโยชน์และโทษของเทคโนโลยี และนี่ก็คือผลการดำเนินงานทั้งหมด สอง โครงการค่ะ สำหรับปัญหาอุปสรรคที่สำคัญในการดำเนินงาน ตามระบบประกันคุณภาพของสถานศึกษาโดยรวม พบว่ามีปัญหาด้านทรัพยากรในการดำเนินโครงการหรือกิจกรรม ยังขาดเครื่องมือ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่จะช่วยสนับสนุนการจัดเก็บข้อมูล และการดำเนินงานประกันคุณภาพ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ครบถ้วนหรือไม่ทันสมัย ทำให้โครงการกิจกรรมไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร และสกลระดับอำเภอพุทธมณฑล มีโครงการที่วางแผนจะทำในปีงบประมาณถัดไปได้แก่ หนึ่ง โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการทำวิจัยในชั้นเรียน สอง โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สาม โครงการพัฒนาหลักสูตรและระบบติดตามผลการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และ สี่ โครงการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต